แต่ว่าข่อยให้เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าข่อยแบบว่าจะได้แบบนี้
จากใดมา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 ซี่เบิ่งก็ได้เนาะหรือว่าแบบใด
อืม ให้เอาแบบความห่างแบบเอาแบบนี้ให้เรียนห่างเอาแบบนี้เพราะว่าอันเทื่อบัดเฮาเมียนเมียนเข้าเมียนน้ำน่ะยันว่า
เป็น
ให้ มันร้อนเนี่ยมันเอ่อแบบเอาเอาอากาศเข้านำ
โอ้
อืม
อ่ะอันนี้คือความมักของอ้ายเอง
แม่นๆมามามาแบบนี้
บ่บ่เป็นหยังถ้าเฮาตั้งใจเนาะ
อ่า อ่า
<laughs> เพราะว่าถ้าเฮาสิไว้เข้าไว้หยังนี้ ถ้าว่ามันอัพหลายนี่ ตึกหนาวแม่นบ่
โอ้เออแม่นแม่
โอ
มันร้อนยามเดือนห้าอย่างเด้ที่ว่า
้
เฮามีมันก็มีลมมีหยังเข้านำ
คนนี้บ่สามารถพาเขาได้เนาะอ้ายเนาะแบบนี้เนาะ
โดยเอามาได้
แม่น
มุดก็ยังเข้าบ่ได้นะ
อืม
เนี่ยตึมๆ
ยากนะ
อืม
ถือว่าตัวนี้มันอยู่ทางพ้นแล้วเฮาแอมไปได้ถึงจังว่ามันแล้ว
อื ม
ได้สบายเลย
โอ้ยเนาะนี่ก็จำได้เด้แต่ว่ามันก็อยากเบี้ยวๆในได้เพราะว่าเฮือนเฮาบ่ได้สร้าง
เออ
อ่าโตเนาะ จังไดน้องตาย ไปดำหน้าไหวอยู่บ่ คือจะจอดจะแยดอยู่ เนาะโดยเอาสบายดีน้อง โดยโดย โอ้ยยังอ่ามึกเหลืองแตกอยู่อ่ะสิไปดำนาเนาะ
แตกยาแล้ว
<laughs> ยาแล้วบ่ ช่วงนึงเนาะเพิ่นเป็นไข้เลือดออกว่าซั่นโอ้ยเนาะ เอาสบายดีน้องแววตา
สบายดี
โดยโดยเป็นได้ละบาดนี่หางซาผม
แม่
โอ้ยหางคือแต่ให้หน้านะเบิ่งนี่ไผก็ได้เนาะ
จากดำหน้า แม่
ได้จังให้เจ้า
ได้ให้หนึ่ง
เออ ฮะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาวงกบมาส่งไอรีแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่า ยังสามใบ ยังสามวงสุดท้ายในห้านเพิ่นอยู่บ้าน
ว่าข่อยหาข่อยหาก็มาเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเนาะงามอีหลี
ฮะ โอ้
ได้สิมานอนเฝ้ารถแล้วเลย
เอาแบบใส่เฮือนได้ได้เนาะเอาสบายดีเด้อ โดยโดยสบายดีไอ้ อ่าโธ่
ได้อ้ายว่าตามแม่ได้สิลงมานอนเฝ้ารถเลย
มาสิแล้วเลยเนาะ
เออ
บ่เฮ็ดงามแท้
เออ
ลงรถ ทางในนี่บ่ทางในนี่ก็อยากมีตำหนินะเด้อ มันตัวเลือกบ่หลาย เข้าไปชิโน่พูดคือสิหลายอยู่พี่น้องเนาะแต่อ่า โอ้ เข้าไปชิโน่ยิงกลับออกมาอีกเป็นไง อ่ะเนาะน้องแววตาจับกล้องให้แน่ อ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าใกล้สิแล้วแล้ว นี่แหละเฮือนแล้วก็ จนเช่ได้น้องแววตาเอ้ยเบิ่งคักๆนะ เพิ่นนั้นเอาเตยจองไว้ อันนี้ก็หากลังขึ้นแต่ให้หน้าบ่ตาเองก็ได้เนาะมือยังเซ็นอยู่อยู่เข่ายังบ่ได้
ยังไงยังเอาอยู่เขาบ่ได้กิน
อยู่เข่าไปกินข้าวแต่ว่าเอ้าเอาเฝ้าเฮ็ดเวียกแน่เพราะว่าทางเฮือนน้องปากะ บ่แม่นเนาะอ่าทางเฮือนสาวต้า ทางเฮือนสาวต้านะคือว่าทั้งสร้างทั้งหยังเพิ่นก็เอ้าว่า
โอเคเนาะ
อ่าโอเคจังใดก็เดี๋ยวสิขึ้นไปคุยกันก่อนเนาะว่า อ่าสิเอาจังใดกันแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ขึ้นไป ก่อนอื่นเนาะทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้ทางบ่าวเวียดเพิ่นก็ไปดำนาไม่เท่าบ่รู้ว่าจังใดบ่ตอบสมอยอยู่
สิได้เบิ่งอยู่บ่เนาะ
แต่ว่านี่ก็นำขึ้นไปเด้อเนาะ แต่ย่านเรายังอยู่พุ่นล่ะเพราะว่าบ่แล้วง่ายปานใดดอก
แม่นๆ
อ่าบ่แล้วง่ายปานใดดอกเนาะ อ่าโธ่ ไปจ้ะมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งก่อนนะ นี่ก็ อ่าถ้าพ่อเพิ่นคือเก่าแหละน้องแววตา
อ๋อ
อ่า โอ้ เป็นไงพ่อบ่เป็นอ่ะ
พอแล้วตอนนั้นนั่นแต่ว่า ไปให้ให้แม่นตอนนั้น
หืม
แต่ว่าค่อยให้เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าค่อยแบบว่าเป็นแบบนี้
จังไดมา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 สิเบิ่งก็ได้เนาะหรือว่าแบบใด
อืม ให้เอาแบบความห่างแบบเอาแบบนี้ให้เดียนห่างเอาแบบนี้เพราะว่ามันเจอบัดเฮาเมียนเมียนเข้าเมียนน้ำน่ะยันว่า
เป็น
ให้ มันร้อนเนี่ยมันเอ่อแบบเอาเอาอากาศเข้านำ
โอ้
อืม
อ่ะอันนี้คือความมักของอ้ายเอง
แม่นแม่นมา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 แบบนี้
บ่บ่เป็นหยังถ้าเฮาตั้งใจเนาะ
อ่า อ่า
<laughs> เพราะว่าถ้าเฮาสิไว้เข้าไว้หยังนี้ ถ้าว่ามันอัพหลายนี่ ตึกหนาวแม่นบ่
โอ้เออแม่แม่
โอ
มันร้อนยามเดือนห้าอย่างเด้ที่ว่า
้
เฮามีมันก็มีลมมีหยังเข้านำ
โดยแต่ถ้าว่า เฮาบ่มักเฮาก็ตีไม้นิ้วใช้อีกเนาะไปเนาะเออ
อืมแม่แม่น เขาก็
อ่า
เวลาอยากอะไรอะ
ระบายลม
อืม
คำว่าเฮานอนก็คือว่าจะเอาเฮาเอาแพรผ้ากั้งมาหยังขังเฮ็ดตอกไว้เขาขังก็ได้
ข้างก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าอัดเบิดนี่
อ่าอ่า
มัดว่าซั่นซะ
มันมันน้ำ
อืมมันอ้ำโพดเพราะว่ามันบ่มีอ่า
อ่า มันร้อนนะ
ช่องลมเนาะ
แม่น
เออ บัดทางนี้นี่ครบจับเจือทางนี้
แม่น
ได้
อืม
วิทย์อยู่บ่เนาะ เออวิทย์อยู่วิทย์อยู่อ่าได้ได้ โอ
โอ้โห้ อันบ่
อ่า
ผมบ่ทงมีบ่รถบ่ทงมีบ่
แม่นแม่นรถบ่าวทองมีเพิ่น
อ่า
ถือว่า ผลนี้บ่สามารถพาเขาได้เนาะอ้ายเนาะแบบนี้เนาะ
โดยเอามาได้เลยนะ
แม่น
มุดก็ยังเข้าบ่ได้นะ
อืม
ยากนะ
เนี่ยตึมๆ
อืม
ถือว่าตัวนี้มันอยู่ทางพ้นแล้วเฮาแอมไปได้ถึงจังว่ามันแล้ว
อื ม
ได้สบายเลย
โอ้ยเนาะนี่ก็จำได้เด้แต่ว่ามันก็อยากเบี้ยวในได้เพราะว่าเฮือนเฮาบ่ได้สร้าง
เออ อืม
เฮือนเฮือนมันเงียง
มัน อยากเชเฮือนเซ อ่า
อ่า
เพิ่ม
เฮือนมันเซเนาะ
เรา
เขาตั้ง เขาตั้งแบบ เอาตามมันว่าแบบเอาเอามาเทียงมามันมันโย
แต่ว่า
มันก็อยาก
พื้นนี้เทแม่นบ่ แต่
ฮะ
พื้นพื้นพื้นนี้เทเทน้ำหลังก็บ่มีปัญหาแม่นบ่
ได้ได้
ได้เนาะ
โดยโดย
โอ
ได้เทน้ำลังถึงแล้ว
เออ้
แต่ว่า มื้อนี้นี่สิตั้งวงกบมันก่อนมื้อนี้เนาะ
อืม
มันยังแต่ข้างเดียวนี่เนาะ
อืม อ๋
แต่ว่า
อ
กับตัวนี้แบบว่า แบบว่าบ่ได้เกียนตัวนี้แต่ว่าขอให้เอาล่ามล่ามหมดเลยตัวนี้นะแต่ว่า
โอ
เออทางนี้เอาเพียงแต่ว่าตัวนี้
้
แป้นนั่นมันแผ่นยาวแบบว่าเฮาเอาลงเลยว่ะ คือว่า
สิได้บ่
เออก็ มันตัวไหนมันพอว่าอันนั้นเฮาก็
ยันว่าบัตรอันโอกาสหน้าโอกาสในถ้าว่ามีโอกาสได้มั่งได้หยังนั่นนี่เห็นบ่
อ่า เออ แม่ แม่น
โอ
คือเฮาก็ได้มีเอาไปก็มีแผ่นยาวนำก็เฮาได้ใช้ไปนำ
้ อืมอืม ถ้าว่าเฮาบ่อยู่นี่คือความคิดของเจ้านี่ เฮายันคนชองคนหยังเข้าไปเฮาก็แพ้ อ่ากั้งกั้งข้างใน
อ่า
อ
แต่ว่า
ื มถ้าว่าเฮ็ด
ยามยามนั้นมันอันอากาศมันกับเฮาหันอันนี้เมียนมันก็ล้มเข้าไปนำนะ
โอ อ่าถ้ามิดชิดเลยนี่ก็
อืม
ใจใจสิขาดได้เนาะ
อ่า
<laughs> ใจสิขาด
เฮ้ยมันเกิด ฮ้อนก็ดน ตายอันนี้นะมัน
โดย โอ้ยามแรกนี่ฮ้อนอีหลี
อืมแม่น
ฮ้อน
มาเอาเข้ามาใส่กระร่มบ่พัดมันก็เข้า
แต่ว่าแต่ว่าเฮาสิบาทั้งนี้ แต่สิบาทั้งนี้มันก็คือปึงโพดเนาะ
อืมโอ้ตัวนั้นคำมันเข้า
ปึง
โอ้ได้นะ
ฮะ
ตัวนั้นบ่กล้าบาได้คำบาแบบมันจงปองใช่ไหมบ่บ่กล้าอ่า เฮาเฮ็ดสิ
ปลอดภัยกว่าแม่นบ่
อ่า
ปลอดภัย
แต่ว่า
แต่ผู้ยิบโดนเนาะ
แต่ว่าเขาเอาท่วงเขาเห็นกับเขาว่าเอ้า เขาเอาไปเอาไม่ได้กับเขาก็ได้เขาอ่ะ พอเขาจงปองมันลมเขาเลย
อ๋อ
มันลง
อืม
เอาเอามีแต่ว่า
อืม
อ่าก็คักอยู่นั่นนี่กันเนาะอ่าเพราะว่าให้ล้มเข้า
มันเป็นกระท่อมเนาะ
แม่นให้ล้มเข้า
แม่น
ถ้าว่าเจ้าว่าเออมักนั่นนี่แน่นนาแล้วก็โอเคบ่เป็นหยัง
อืม แต่ว่า มักมันนี่เนี่ย
มักไม่ได้จัดให้
อืม พอมักวันนี้แหละคอยที่ว่าเขาจะเอาเดือนแจกเพื่อบัด
โดยแต่ว่า
เพราะว่ามัน
มันฮ้อน
มันฮ้อนได้บัดนึงยามเดือนห้าอย่างนะ
เออ อืมๆ
อืมใส่เมียน
กะ เฮาก็นอนเฮือนนอนชานปกติอยู่ติแม่ตู้แม่หยังเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ติยามแลงสิกันเนาะ ยามไร่ยามนาสิก็ได้
เออ
เออเราอยู่จะดอกหรอกเรา
อ๋อ โดย
อืม
อืมแม่แป้นนี่พ่อพ่อแม่นบ่แม่แป้นนี่
พอดีเลย
พอดีบ่
โดย
เออ
ไล่ใส่พอดีเลย
อืมแต่มันเหลือนี่ดีแต่มันบ่พอนี่เดี๋ยวมันอุกใจ
พอดีอยู่
บ่ดีเนาะ
<laughs> โดย
อืม
เพราะว่าเฮือนเฮาบ่ได้ฉากบ่ได้หยังมันพี่น้องเนาะมันก็เอียงๆแล้ว
มัน อยากเอียง แถวแถวนี้มัน
แต่ว่า อันนี้น่ะชินิ่งลงมานี่อีกสมบูเส้นหนึ่ง
โดย อันนี้นี่ตอนนั้นคือหมอบลังวงกบ
อ๋อ เออลองลองลองจับมาใส่มั้ย
ไม่เห็นบ่
อ่ะ เข้าแมปกันอยู่บ่
ว่าสั้นแหละ อันนี้หันคือว่าไม่เส้น
ลำหน้าแล้วหน้าบ้านแล้วเลย
เส้นแม่ลังวงกบ
ยัง
เด้
โอ้
อ่ากำลังดับเมื่อวานนี่เด้
เด้
อ่
บอกหันก็
อ่า
า
สิอยู่ในแปดสิบนั่นแหละ
โดยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าวงกบคราวนี้แบบนี้
โดย
บ่ได้เอาติดผาบ่ได้เอาติดเสาเนาะ
บ่
เสานี้เสานี้ก็ยังสิแนบเพื่อกัน
แบบแล้วก็บัดบัดแอมบัดนี้แอมตัวนี้ล้างวงกบข้างนี้แล้วก็มาใส่นี้
เอา
เป็นช่องตัวนี้ตัวนี้ก็ช่องตั้งแต่ข้างวงกบไปใส่เสาตัวนั้นน่ะเด้มันมีเส้น
อืม
หลักไว้อยู่
โอ้เนาะไปแล้วไปแล้วแล้วเขาแนบผาให้มันเมี้ยเข้านี้
โดยโดย โดย เห็นบ่ข้างนั้น
อ๋อแบบนี้แบบนี้
โดยโดย
อ่าแบบนี้โอ้ผลมันก็ให้หาแล้วนี่
หายห้าแล้วสิว่าฟ้าเข้าไร
อืม
โอ้ยพาเข้ามาได้ดอก
โดย
พาเข้ามาได้พาเข้ามาได้
คือว่าทางนี้มันทั้งอยู่ทั้งนอก สบายเลย
อันนี้พอดีแล้วมันมีคนเยอะ
ทางนอกนะ
อืมมันมันเลย
เลย ใช่
มีแต่
อืม
เห็นบ่ได้ตัวนี้ครับว่า
นี่ก็เฮ็ด
มีแต่ทางหน้าเนาะไอรีเพิ่นมักให้มันเป็นปองแน่เพื่อลมเพื่อหยัง
ทางนี้ทางนี้นั่นเฮ็ดเฮ็ดแบบนั้น
คือว่า
ลวงแล้วก็ไว้เข้าไว้น้ำว่าซั่น
ทางหน้านี่
โดย
ตัวนี้นั่นเฮาเฮ็ดแบบว่าให้
ถ้าว่ามันอัพหลายก็ยันเข้า
เอ่อลมเข้าได้อากาศมันมันเข้า
ซุ่ง อ่ายันเข้าซุ่ง
คือว่าแป้นเศษมันก็เห็นบ่ติด
คือว่า
โอ้ยไอรีเอ้ยจะอยากให้มันงามก็ซื้อสีมาทาเด้อ ต้องต้องเลยนี่
เออต้นนี้กี่อัดเลยเนาะ
แต่ว่า บ่ใส่น็อตใส่หยังคือพอเราก็ได้บ่เราเว้าก็ได้บ่เจ้าว่า
ตอนนั้นนะ เออบ่ได้ก็หาหาตัวสดแป้นเศษหรือนี่เรือ
เพราะว่ามันมันเป็นลายคัดอยู่เด้นี่
เฮาก็
โดยโดย
กวก
ถ้าบ่เข้ามางัดทางในนี่จังได๋จังใดก็งัดบ่ได้
ใช่
บ่ได้เอาออกบ่ได้
มัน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 ต้องได้งัดอยู่ใน
แต่อัน แต่แต่ผู้กับแป้นแต่ผู้กับเสานี่แป้นแต่ละส่วนนี่มันก็ยังแน่นพอแห้งแล้ว
อืม
ตีติดแป้นติดเสาเลยเนาะแป้น แล้วก็มีเส้นตรงกลาง
เพราะว่า
แข็ง
ช้าพอเราก็มานี่อยากให้มันกี่ที่แบบว่าให้เขาเอารถออกบ่ได้แล้วนะเราแต่ว่า
บ่ได้ดอกก็นี่ก็บ่ได้
<laughs> เออ แล้วก็เอาระมัดระวังเอาเนาะอย่างก็ถ้ามันจากเฮียจากเสียนี่ไว้ใส่กับเฮีย
อืม
เฮ้ยฮัลโหลเจ้าคือเวน
เละน่ะ
ใส่เชือง
ฮะ
เชืองไว้ใส่
ฮะ
โอ้โธ่
อันนี้ฉัน
พาอยู่
พอขี่ไปนะเป็นตัว ว่าอย่าขี่ไปได้หรอวะ ขี่โอเคบางทีคน
ยันอ่ะ ยันอันขโมยบ่
เอ่อคนคนรักเราอ่ะ
<laughs>
พอเขารักเขาป้าคือเขาก็รักเขาเนาะเขารักว่ะ
โอ้ย
ย่างไปเขาเนี่ย
อ๋อเพิ่นยังสะสมไว้อยู่นะเนาะเพิ่นเอิ้นอักบ่หยังก็อิ่วฮะ
กวัก อัน
กระบอก กระบอกเออ
อ๋อ
เขาเอิ้นหยังแต่ตัวมันๆอ่ะ
ฮะ
ตัวมันๆนี่อิ่วบ่ยัง
กักบ่หรืออิ่ว
กักกะอักบ่ยัง
อักว่ะ
เฮ็ด
จักดอก
อันนี้ก็อันไม่อันอัน
มีเนาะ
จักเฮ็ดเป็นหรือบ่ยกนี่เนาะ
วัด
บ่เป็นดอกคนสมัยคุมื้อนี่บ่เป็น
เพราะ บ่เป็นดอก คนคน
บ่
พวกนี้
บ่ช่างเพี้ยนเฮาอะเนาะบ่ช่างเพี้ยนสิเฮ็ดดอก
ที่ของตู้ลายลายได้
บ่เป็นแล้ว
อ
ยังเหลือหน่วยเดียวน้อยเอาปลิ้นกับมันไอ้หมดไอ้อัน
ื ม
ปูในทางนั้นเองใครสารหัวแต่ไว้
อ่า เนาะโหทางนั้นก็ได้แต่ว่าเราบ่ปลุกปลุกอยู่บัดนี้
เออ
อ่าพอมาปลุกนี่จี้ใกล้ลายบ่ได้เด้
บ่ได้อะ
บ่ได้ จังได๋ดำนาแล้วบ่บัดนี้
เมาเลยดิ
ว่ามืออื่นมือนี่แหละโดย
มื้ออื่นบ่ เออ
ลงมือ
อืมๆเอาหยอกน้องตายเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วก็ช่วงนั้นน่ะก็ได้ยินแต่เขาบ่แซนเพิ่นเว้า
ว่าตุ
เป็นแห้งอีหลีบ่
ตายแล้วบ่ตายอีกแปดชั่วโมง
ว่า
อื
อีกแปดชั่วโมงก็เบิด
ม ไข้เลือดออก
แรง
ขี้ดำหากดำ
ไข้เลือดดำ
ป๊าด
แรงนะ
หากออกมานี่ด
กระโต้นี่ไปยังแด
เป็นตัวแดงนะ
ำกระโตนี่
งเบิดได้ แข้งขา
แบบที่ได้บ่ตา
โอ
ต้องเส้นเลือด
้
ถ้ายางนี่เลยนี่แบบนี้
มันเป็นเลือดหมด
แตกเลย
แบบนี้เลยแข้งขานี่
เออเป็นได้นอนบ่กลางมุ้งบ่
กลางอยู่มันหัก
บ่แม่นมันหัก
โอ้แต่บัดมันเป็นเนาะ
มันเป็น
เอาดินปลอกมาใส่แล้วก็มันเป็นมัน
เออเออสิ
ใส่ตะปู
สิใช่อยู่สิใช่อยู่
ว่ายันว่าบ่ใช่ใช่ไหม
<laughs> นะ
ว่าจะจะปูนี่รถโอ้ยบ่คักแล้วจะเนาะ
เส้น เส้นเลือดแตกเขาเอิ้นไข้เลือด
เป็นเลือดแตก
อ่าซื้อ
ดำเนาะ
ไม่ได้นะหมอ
อันแห่ทรายมาก็
หมอ
เออ
ทำอันนี้ก็เท
เพิ่นก็ว่าบ่เคยเห็นไข้วันนี้บ่เคยเห็น
อื
ยันว่าเห็นว่า
ม
หากเขาวางยาใส่
นี่โอ้ย
ได้จึงได้ปวนปวนแบบ
ก็ถูกแล้วได้
จะได้เต้นแล้วจะเนาะ
ว่าเพิ่นซักยาให้ว่าจังไ
ไม่ได้เพิ่นวางยาใส่มันถึกบัดนี้
ซักเถื่อติบิดสิบเอ็ดเข็ม
ซักเทื่อตะวิดนั่นเอามาเทื่อละสิบเอ็ดเข็มเทื่อละสิบเอ็ดเข็ม
ซักใส่ทรายสโลมมันได้
เอามาใส่สโลมซักใส่สโลม มันนี่แรงแรงแต่ขาเอวลงมาแข้งพี่
อันตรายเนาะ
ว่าไผขิมอยู่นี่
อ่า
พอลูกเฮาไข่บ่หันแล้ว
เออ
ขี้ดำหากดำ
ระมัดระวังเลย
ตาย
ตานี่แดง
เออ
ตานิ้วตีนนิ้วมือนี่แดงไม่ให้บอลปอด
บัดแล้ว
อ่าได้ยินเพิ่นเว้านี่จะว่านี่บางคนนี่ออกในอ่าหูขนเลยนะ
อืม
แม่น
อ่าไข้ไข้เลือดออก
แล้วโทรมาเซนว่ามาเซนเอ้ยมาเบิ่งในลานนี่ว่ะ
มันออกคู่เส้นคนเนาะ
เออ
มันโทรมาเซนไปนั่นมันไข้แล้วมันยานนี่แล้ว
โดย
มันเลยแดง
เห็นเพิ่นเว้าอยู่เนาะกับบ่จิตอ๋อเป็นจังไดวะ
จะโดนแล้วว่าวะ
บางเดือนเดือนหาเด้
นี่แหละบางเดือน อันนี้นี่เดือนหาสิเบิดนี่แหละ
อืม
เดือนสองเดือนผ่านมา
แล้วหมอว่าชุเจ้าก็ป้าให้ลูกเป็นกระโรคกระเดียแท้
ช่วง
ยังอีกแปดชั่วโมง
เออ
ลูกแปดชั่วโมงก็ตายแล้วเพิ่น
เขาว่า มันเลื่อน
ไป
มัน
มา
ฮอดห้องหมอนะหุ่นหลังมันหิวเพิ่นหมดเลย
สิปะเนาะมันเกิดเองมันเนาะ
อื
มันเมื่อย
ม มันเหนื่อยดิ
ใช้ยาบ่ชื่อใช้หยังก็บ่ชื่อ
ยาพอวัดนี่แล้วจนหายโอ้ยสร้างเป็นแท้แล้วว่ะคำใหญ่มาเพราะฉะนี้เป็นที่รถลูกมันน่ะ
ว่าพังเขาบ่พังเขาบ่มีเงินว่าตาย
เออ โดย
แม่นนี่เหรอ
อืมบ่มีเงินนี่เขาบ่พังบ่ซักยาน้ำบ้านน้ำเมืองว่า
ก็ ก็แบบ ก็ก็บ่ได้เป็นปึ๊บปั๊บติ
ก็ลายมืออยู่
โอ
สามมื้อสี่มื้อ้
แต่ว่าพังเบิ่ง
พังเบิ่งบ่สิเซากินน้ำหังไหม้
อืม
กินน้ำหังไหม้แล้วมันสิเซาบ่นี่
มันผิด
มันพิษน้ำหังไหม้มันพิษจังหลายอย่างนะกินกับเปลือกกระเถาะกระทัน
อืม ฟังไปเรื่อยๆ
มันขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยวไปห้องหมอแล้วหมอเพิ่นว่า
จังได๋จะเล็กเล็กเล็กกระปูเฮานี่พอบ่
พอ
พอเนาะอืม
พออยู่ตะปู
เออ
แต่ว่าตะปูนะ
ผู้หกสิบได้
ปู
ตะปูหกมันเถิก
ไปซื้อมา
ปูหกบ่
มันนะโลหนึ่ง
โอ
เบิดเล้ย
อ่าสิเอาอีกบ่
เอาอีกจักโลหนึ่ง
เอาอีกโลนึง
โดย
ว่าเขาได้ไปซื้อเขาไปซื้อ
ครึ่งโลก็ได้ดอก
นั่นเนาะ
ในบ้านเท่านี้ก็ได้ดอกครึ่งโล
โดย โดยโดยอ่าเดี๋ยวไปซื้อน้ำห้านเวียดห้านหยังเนาะ
โดย
โดยอ่ะน้องไปตาเนาะ อ่าโลนึงได้ได้ละเดี๋ยว
สามสิบ
สามสิบ
โดย
ว่าถ้าพอแล้วว่ามันขาดเหลือบ่พอจังใดก็ จัดการโลด อ่ะเนาะเจ้าก็ได้ไปซื้อโดยโดย โอ้พอได้อัน ตีตัวนี้บ่ตีบอลวงกบมันนี่
อืม
โดย
เพราะว่าเจ้าใช้อย่างมันเรียบร้อยก่อนจังสิซื้อใบมันบัดซื้อใบ
โดยโดยแม่นเอาตั้งวงกบก่อน
แม่
แม่นตั้งอันก่อนเนาะ
ตั้งวงกบแล้วเอาบ้านใส่น้ำลัง
แต่ว่าตั้งตีครบก่อน
อ่าชื่อใบมันมาน้ำหลังบัดสินะ
เป็นติดบาน
ใจจริงเนี่ยเฮ็ดอย่างนี้ก่อนถ้า
โดย
คือมีตัวหัวหัวคนน่ะตกเมือง
ปูตัวนี้ก็จะตั้งวงกบก่อนตั้งแต่ที่รถขึ้นมานี่
หักแล้วนะเนาะ
เออ วันนี้เจ้าจะไปตั้งอันนี้รถ
อยาก
อ่า
ที่จะไป
อยากอยากอวยใช่แล้วอยู่เราคาบเกาะพี่แล้ว
เนาะ แต่แต่แต่รุ่นตะกี้เนี่ยเนาะ
อืมแล้วตก
เด้อ
แต่ว่า
เมืองกับสีเมืองขึ้นแต่หัว
เฒ่าสีเมืองอันนี้
โอ
ตะบอดบรรทุก้หั่นเด้
โดยโดย
ช่วงช่วงจะเดินหามบ่
จุมเฮาเคยไปอยู่พุ่น
เอ่อ
ไปอยู่
อ๋อลุงเสือเหลืองหั่นเด้
เมียเราเสียแล้วหรือ
แล้วก็พูดเดี๋ยวนี้อยู่บ้าน อ่าทิศทิศบ้านหน้าแดงพุ่นนะ ไปอยู่
บ้านบ้านเราเองเลยเนาะ
อยู่บ้านเมียกัน แล้วก็อยู่บ้านลูกบ้านเมียแล้วแล้วก็ได้
เราคือได้อันเมียใหม่อีก
หมอเตียงไปช่วยเรือทั้งไหนดินี่
เออเออ
เฮ้
ดำหน้าได้จังให้เนี่ยบ่ตะ
เออจัง
หมอตา
โอ้บ่อ่ะตอบคำถามแล้วก่อนเนาะบ่เตียงนี่ยังนอนยังนอนอยู่มื้อนี้ยังไม่ออกไปว่ายังเห็นรถแล้วอยู่ แล้วบัดนี้ตอบผู้ดำหน้าบัดนี้ดำหน้านี่ยังอีกสี่ให้
อืม
อ่า
แล้วนะบ่มีน้ำบัดนี้
เรื่องมันแพงนะ
บ่มีน้ำ
บ่มี
จ้างบ่นะ
ยังเบิ่งอยู่ได้นะ
ไปจ้างแล้วนาอ่าเจ็ดแปดให้นี่เนาะ
ให้ไงอ่ะ
นาน้ำบ้านนะ
ให้ไงอ่ะ
น่ะอยู่เข้าก็ได้ปีแดงงามเนี่ยกะ สี่อ่าสี่ห้าสิบ
อืม
ปีก็นี่สี่สิบห้า
ไวแท้น่ะเนาะ
เบิดก้าประมาณห้าร้อยกว่ามัด
สบายได้น่ะเนาะ
อะไรอยู่แต่ว่ายังอีกพุ่นละทงกัน ตอนนั้นพุ่นละ
เนาะ
เบิดอยู่ดอก ทั้งดกก้าดกอย่างระดับสองล้านห้านะ
คนน้อยฮู้อยู่แต่ว่าบ่ได้ให้แต่ว่าคนน้อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มใหญ่แล้วทำทียั่ว อ่าเริ่มเห็นคนแล้วก็อยากให้อุ้มอยากให้ยอกแล้วจะว่าติดมือพุ่นละ
แม่นแหละ
ฮะมีแต่ว่าพากันเฮ็ดอันนี้ถ่าเด้อใช่อ้ายเด้อพุ่นละเดี๋ยวสิขึ้นทางเฮือนอ่า
โดยโดย
สาวต้าเพิ่นก่อนทางนั้นก็สิไปเว้าเรื่องไม้เรื่องหยังนั่นแหละ
โดย
ฮะเนาะกลับก่อนซั่นโดยโดยสบายดี
อันนี้ไป
อ่ามาขอแต่นี่แหละ
อ่า
มื้อหน้าสิลงมาใหม่
โดย
อ่ามาน้องแววตาเอา
เออมาจอบอยู่นี่แล้วคือกัน
เออจอบจะมันแล้วพุ่นแหละเนาะแต่ว่าไอ้นี่นี่เรื่องหน้านี่หายห่วงเนาะ
แล้วแล้ว
บานได้แล้วพอมันนี่ อ่าหว่านไปแล้ว มีแต่ลกหญ้าลกยุซื่อๆเพิ่นว่า ปะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า วันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะอ่าแวะมาส่งวงกบเพิ่นพี่น้องเอ้ย แวะมาส่งวงกบ ว่าให้เพิ่นเฮ็ดอ่าเวียกทางนี้เพิ่นถ่าก่อน อ่าเถอะ
โอ้ยโยกขึ้นรถกระบวนค่ะ
จังไดปวดแข้งปวดขาล่ะ
เนี่ย
อ่าใครอยู่หนูน้อยบ่ใครงออยู่ อย่างน้อย เอฟ ซี เพิ่นสิฮู้บ่หนูน้อยมักกะดันคานะพี่น้องเนาะแบบ
มันเป็นลูกน้อย
งมงมอ่าเป็นลูกน้อยๆในขาเฮากระดอดกระดอดกระดอดนี่หนูน้อยพี่น้องเอ้ย
ๆมันคือลูกนานูอะเนาะ
อ่าคาดให้ไถหน้าลาย เบ่งเลยจนเอาด้ามผ้าคางดาดได้แต่คราวตะกี้ อ่า
ดาผ่าดาดกับว่าต้องทอนซะติ
แม่นแม่น อ่าอ่ะอย่างใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์อ่าให้แน่เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายดี
อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย